ส่วยสติ๊กเกอร์คืออะไร ทำไมถึงฮิตกันในหมู่คนขับรถบรรทุกนัก แล้ววงการอื่นล่ะ มีส่วยไหม วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องส่วยกันค่ะ แต่เดิมนั้นคำว่าส่วย หมายถึงเครื่องบรรณาการที่รัฐลูกกระจอกจะต้องส่งให้กับพี่ใหญ่ อาจจะเป็นเงิน ทอง ผลผลิต หรือแม้แต่อิสตรี ไปจนถึงการที่ประชาชนอย่างเราๆนั้นจะต้องส่งให้กับรัฐ แทนการเข้าไปใช้แรงงาน แต่ต่อมาเรื่องพวกนี้ก็ต้องถูกยกเลิกไป แต่คำว่าส่วยปัจจุบันก็เหลือเพียงความหมายลบ ซึ่งก็หมายถึงการส่งเงินหรือของเพื่อแลกกับการทำอะไรบางอย่างที่ผิดกฎหมาย และก็ที่เป็นข่าวกันโครมๆทุกวันนี้ก็คือส่วยสติกเกอร์ที่ฮิตกันในหมู่คนขับรถบรรทุกยังไงล่ะคะ ส่วยสติกเกอร์หมายถึงสติกเกอร์รูปแบบต่างๆที่รู้กันในหมู่ตำรวจและคนขับรถบรรทุกบางกลุ่มว่าถ้าติดสติกเกอร์ที่ว่านี้แล้วไม่ว่าจะวิ่งเร็วเกินกำหนดบรรทุกน้ำหนักเกินก็จะไม่โดนจับ ซึ่งราคาก็จะมีตั้งแต่หลักพันไปถึงหลักหมื่นซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ไม่ใช่เพิ่งจะมาเกิดขึ้น แต่ว่ามีมานานแล้วตั้งแต่ทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยสามสิบ ในยุคที่ธุรกิจขนส่งเติบโตรองรับอุตสาหกรรมการเกษตร ซึ่งมาพร้อมกับข่าวต่างๆที่เกี่ยวกับรถบรรทุกโดยเฉพาะข่าวอุบัติเหตุบนทางหลวง มีงานวิจัยหลายชิ้นนะคะที่พยายามเข้าไปศึกษาว่าอะไรคือต้นตอของการเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้ง ซึ่งเขาก็ไปเจอว่าหนึ่งในนั้นก็คือการจ่ายส่วยให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจและกรมทางหลวงแต่เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องขาวกับดำ เรื่องตำรวจชั่วกับผู้ประกอบการเลว จริงๆแล้วในงานวิจัยเขาเจอมากกว่านั้น เพราะเขาบอกว่าสาเหตุหลักๆมันไปเกี่ยวข้องกับระบบการจ้างงานและกฎหมายขนส่ง อธิบายกันคร่าวๆนะคะ โดยปกติแล้วระบบการจ้างงานของรถบรรทุกจะเรียกว่าระบบทำเที่ยว ซึ่งเงินที่ได้ก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณและรอบการวิ่ง หมายความว่ายิ่งคุณวิ่งทำเที่ยวได้มากก็จะยิ่งได้เงินมากและแน่นอนว่าตลอดเส้นทางการวิ่งทำเที่ยวนั้น ห้ามถูกจับห้ามโดนปรับเพราะจะยิ่งทำให้คุณเสียเวลารวมถึงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับบริษัทที่ว่าจ้างให้คนขับไปส่งของเพราะถ้าของที่ส่งไปถึงช้าก็อาจจะถูกค่าปรับได้ ซึ่งความเร็วตามกฎหมายของรถสิบล้อที่กำหนดไว้นะคะก็คือ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และน้ำหนักของสินค้าที่บรรทุกเนี่ยก็จะต้องไม่เกิน สองจุดสอง ตัน และก็ต้องวิ่งในเลนซ้ายเท่านั้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ายังไงยังไงก็ไม่มีทางทันใจเหล่าสิงคนขับรถบรรทุกแน่นอนและยิ่งถ้าต้องไปส่งของให้ทันเวลาด้วยแล้วส่วยสติกเกอร์ก็เลยเกิดขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเรื่องนี้ยังไงล่ะคะ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่บริษัทเป็นคนจ่ายเงินเองให้กับเจ้าหน้าที่แล้วทำสติกเกอร์ขึ้นมาแปะรถในสังกัด กับอีกแบบหนึ่งที่เป็นคนขับฟรีแลนซ์หาซื้อกันเองแล้วนำมาแจกจ่ายกันในกลุ่ม อ่ะ สงสัยกันใช่ไหมล่ะคะว่าแล้วมีคนปลอมสติกเกอร์ขึ้นมาหรือเปล่า แน่นอนค่ะ เพื่อป้องกันเรื่องนี้ เขาก็จะต้องมี record บันทึกเลขทะเบียนของรถที่จ่ายส่วยเอาไว้ยังไงล่ะคะ เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องส่วยสติกเกอร์อาจจะเป็นปลายเหตุของปัญหาค่ะ เพราะว่าถ้าเราจะแก้กันจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องไปรื้อกันหลายเรื่องเชียวค่ะ ตัวอย่างเช่น การขยายอัตราบรรทุกน้ำหนักให้เพิ่มขึ้น การกำหนดความเร็วของรถใหม่ และการกำหนดเส้นทางและเวลาวิ่งใหม่ แหมฟังดูแล้วพัวพันกับหลายเรื่องเหมือนกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ที่เล่าไปเนี่ยน่าจะพอทำให้เราเข้าใจที่มาที่ไปของส่วยสติกเกอร์กันได้บ้าง แต่อย่างว่าล่ะค่ะ ไทยเราเนี่ยเป็นสังคมอุดมส่วย เพราะถ้าเราลองไปดูรอบตัวแล้วก็อาจจะพบว่าไทยเราเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะแค่ส่วยสติกเกอร์ เช่น ส่วยขอสถานะการทำงาน ส่วยชายแดน หรือแม้แต่ส่วยเล็กๆน้อยๆอย่างส่วยขายของตามทางเท้า ไปจนถึงส่วยในการขอใบอนุญาตเปิดกิจการห้างร้านต่างๆ และยังเต็มไปด้วยสารพัดส่วยที่เราต้องจ่ายเพื่อลดขั้นตอนเพื่อที่จะได้มาซึ่งสถานะและบริการบางอย่าง แล้วคุณล่ะเป็นส่วนหนึ่งของกลไกที่ทำให้เกิดส่วยขึ้นในสังคมไทยหรือเปล่า ถ้าอยากรู้ว่าเราเอาข้อมูลมาจากงานวิจัยเล่มไหนขึ้นไว้ให้ด้านบนนี้ค่ะ